แบมืออ่ะแล้วก็เอามือนั้น จับใส่รูอะละรูนะอะละรูนี่ละรูโอ้ไออีกอ่าอ่าใส่สอง
อ่า กระถางละสองเมตร
ใส่อันใหม่ใส่อันใหม่ ใส่อันใหม่ค่ะ
อันนั้นครบแล้วครับ
อันนี้ใส่อันใหม่นะนี่นะเอามือใหม่แบมือมาให้ประดาแบมือ
เดี๋ยวผิดนะเดี๋ยวผิดนะเดี๋ยว
อ่ะจะไปเอาดินมาปิด
อ่าอาลีทำอะไรครับ เอาดินมาปิดเหรอลูก
ใช่
อ่า ปลูกเมล็ดใช่ไหม โอเคอากระถางต่อไป
อันนี้หยิบหยิบไปใส่อีกนะหยิบไปใส่อีกนะโอเค
วันนี้อาลีปลูกอะไรครับลูก
ไปใส่กระถางอื่นด้วยนะ ไปใส่กระถางอื่นด้วยนะ
อย่าใส่ดินด้วยนะ
อืม
ค่อยๆปิดเดี๋ยวเดี๋ยวมันเร็วเกินเร็วไม่ได้
เขี่ยเขี่ยดินในกระถางเอาก็ได้นะลูก
ตัวอะไรมาเกาะดินไว้อ่ะ
นี่น้องเขี่ยปิด
เมื่อกี้ตัวอะไรมันจะเกาะดินไว้อ่ะตัวอะไรมา
อ๋อ
อ่าโอเค
เกาะดินไว้ด้วยอะตัวอะไรเกาะดินไว้ครับ
ไม่มีค่ะ
ตัวอะไรมันจับอะไรครับ
แมลงเหรอลูก ไม่ทราบเหมือนกันครับ อ่าน้องไปปลูกผักให้เสร็จแล้ว
ตัว มันอะไรอะผม
เอาทีละเม็ดค่ะทีละเม็ดทีละเม็ดนะโอ้ยมันจะเกิดเป็นกระจุกเลยนั่นน่ะ
อาลีปลูกแตงกวาอาลีชอบกินแตงกวาไหมครับ
อ่าอันนี้ใส่
อาลีอาลีชอบกินแตงกวาไหมลูก
ชอบ
แตงกวามันหวานไหม
หวานสิ
แตงกวาที่น้องปลูกเองมันหวานมากเลยใช่ไหมครับ
ว่าแต่ว่าที่เจอมาขมขมเหมือนบอระเพ็ด
อ๋อแตงกวาที่ซื้อมันขมแตงกวาที่แตงกวาที่ปลูกเองมันหวานเหรอครับลูก
ใส่ตรงนั้นใส่ตรงนั้นใส่ตรง ใส่ตรงโน้นใส่ตรงโน้น
อืมแตงกวาถ้าเราใส่แค่ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยที่ทำเองมันก็จะหวานใช่ไหมลูก
อืม
ครับ
ไปใส่กระถางนี้
ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมี
ครับ
ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีมันก็จะขม
ปิดด้วย
เวลาแตงกวามันโตขึ้นมาหน่อย บาลีจะใส่ปุ๋ยอะไรนะ อินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์ซุปเปอร์มีหรือเปล่าครับ
ใส่ตัวนี้ใส่ตัวนี้อีก
ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ซุปเปอร์มีแตงกวาหวาน
มาเดี๋ยว
อีกอีกอีกสองอันอีกสอง
เดี๋ยวไปเอา ไปเอาอะไรมาลดใส่ก่อนมาซื้อ
อ่าไปเอาน้ำมาลดแล้ว
ในน้ำล่ะ
น้ำอยู่ข้างแม่นะคะ
อ้าว <laughs> น้ำอยู่นี่มาเอาน้ำแล้วลูกมาปลูกผักเสร็จแล้วจะต้องทำยังไงครับ
รดมา
รดน้ำผักจะได้
โตโตขึ้น
โตขึ้น ผักกินน้ำ
ใช่ ก็จะกลายเป็นอาหารคน
อ๋อผักโตขึ้นก็จะกลายเป็นอาหารของคน คนก็กิน
ได้
กินอะไรครับ
กิน กินต้นที่เราปลูกไว้ แล้วก็ตัวมันอดไม่ต้องกลัวอดกิน
กินผักมีประโยชน์
ใช่
ใช่อ่ะวันนี้อาลีปลูกแตงกวาเสร็จแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
Thank you.